อ
ไม่ได้ร้ายแต่ข้างซ้ายมีทุกคนเลยนะ
อ่ะ หน้าเหมือนกันหมดเลยเนอะ
ช่างเดียวกัน
ถามเลยตำนานสโนไวท์ถ้าให้เลือกอยากเป็นอะไรในสโนไวท์
คนแคะ
แอปเปิล
เราเป็นอะไร
หนูอยากเป็นสโนไวท์หนูพูดตรงๆ
เขาไม่ให้หนูเป็น
นางไม่ให้
ไม่ให้
ปรึกษาแล้ว fitting ชุดแล้วแล้วมันไม่เข้า
นางไม่ให้
character ก็ไม่ให้
เริ่มจากเริ่มจากการทำไมถึงอยากเป็นคนแคส
หนูพูดเล่น
อยากเป็นไรอยากเป็นไรอยากเป็นไร
ถ้าอยากเป็นจริงหนูอยากเป็น หนูอยากเป็นเอ่อสโนไวท์ เพราะว่าหนูเป็นคนดี ไม่มีใครเชื่อ
อ้าวเหรอ
นะ
อ่ะอะไรถ้าเป็นคนดีอย่างสโนไวท์มันต้องทำยังไงถ้าอ่านอย่างเงี้ยแคสแคส อ่ะยังไง
เออ เออ
เหมือนลิ้นเปีย
คนลุก
เอาไม่ช่วยยื่นแอปเปิลให้เลย
เอาเอาเอาหนูเป็นอีวิลก็ได้อะ
อ่ะ
รู้สึกเป็นตัวเองมากกว่า
อ้าวยอมรับได้เหรอ
อ่ะ อาตัดมา
โอปอใช่ไหมอยากเป็นอยากเป็น Evil Queen เหมือนกันนะคะรู้สึกว่าเออเขาอาจจะเริ่มต้นไม่ใช่คนที่ดีมากอะไรเงี้ยแต่ว่าในเรื่องก็น่าจะได้รับแบบว่าบทเรียนในใน
นางงามอีกแล้ว
เออเป็น
ในอัน
อ๋อ
นางงาม
เนี้ยเออเขาได้ทำกระจกวิเศษไงตอนหลังกระจกวิเศษก็บอกเขาไงว่าแบบหล่อนไม่ใช่คนที่สวยที่สุด
อ๋ออ๋อ เออ เออแต่
เราสวยที่สุด
ในจักรวาลอ๋อ
เออ เราสวยฉันสวยเราสวย
แต่ไม่อวยอวยกันเอง ถัดมา นะ
หนูอยากเป็นสโนไวท์
เพราะว่าอะไร
แอนนาเสือถ้ามันไม่รอดก็อย่าฝืน
เพราะว่าบอกเหตุผลเข้าไป
เพราะหนูอยากคุยกับนก
ครับ
อยากแบลบ้างแต่งหน้าแบบเข้มมาหลายงานแล้วอยากแต่งแบลแบล่บ้าง
เอ อ อ่ะถ้าคุยกับนกมันต้องใช้ภาษาสื่อสารยังไงคุยกับนก
สักสักนิดนึง
จุกรู
แป๊บนึงในเรื่องมันยังไงนกอะไรนกอะไร
อะไร
นี่มันนกเขาเหรอลูกพูดเนี่ย
เวอร์เวอร์ชันไทยเวอร์ชันไทยอยากเป็นสโนไวท์ฮะ
เออ เออ
จะได้อะไรป้าสั่งอ่ะ
ฮะอะไร
อ่ะพี่แนทพี่แนท
ถามจริงมันตัดลงได้เหรอเนี่ย
ได้เดี๋ยวเขาไปตัด
เป็นมีมแล้ว
เอาจริง
เดี๋ยวเขาไปตัด
เนี่ยเป็นมีมแล้ว
เหรอ
เขาไปตัดเออ
นั่นอยากเป็นสโนไวท์อยู่แล้ว inner คือสโนไวท์มาตลอด ถึงแม้ว่าวันนี้จะรับบทเป็นอะไรอย่างเหรอ
แม่มดแม่มด
แม่มด evil ใช่ ร้องเพลงได้จ้างได้นะคะ
แป๊บนึงไม่ได้ยังไม่ได้ฝากงาน
อ๋อเหรอ
ถามเนี่ย character ก่อน
character ใช่ไหม คือสำหรับแนทคือแนทอนิพรสโนไวท์หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วย inner ด้วยเสียงร้อง ด้วยแบบอะไรต่างๆ ต้องถอดด้วย
เออเออ
เออ เออ
อย่างด้วยความที่เราเป็นนางงามแสดงว่ากระจกวิเศษไม่จำเป็นกับชีวิตเราเพราะเราสวยอยู่แล้วไหมหรือว่ายังไง
อ๋อมีบ้างก็ดีค่ะ
ก็จำเป็นนะเมื่อกี้ถามหากระจกกันทุกคน
มีบ้างก็ดีจะได้ถามหน่อยจะได้เช็คเหมือนที่พี่นัทบอกเขาจะได้บอกข้อดีข้อเสียเราได้
อ่า ถ้ามีกระจกอยากถามอะไรกระจกสักหนึ่งคนละหนึ่งข้อ
อืม
เริ่มจากแนทก่อนสวยที่สุด
หรอ คือเอาจริงๆนะแนทอะเห็นด้วยกับโมเวลดามากแนทจะถามว่าวันที่สิบหกกับวันที่หนึ่งอะ เลขออกอะไร เพราะว่าอะไรรู้ปะคือถ้าสมมติได้สุขสามสิบสี่สิบล้านเนี่ย เราไม่ได้เจอกันแล้วนะนั่นก็คือปลดบ้านแล้วก็ private เลยอยู่สบาย
แอนนาเสือสะกิดเพื่อนหน่อย ไปไกลละไปกองสลากแล้วด้วย
ๆฮะ
บอกด้วย
อ่ะบอกด้วย
บอกด้วย
ไม่เบรก
อ่ะอ่ะอ่ะ
เป็นแม่กันทาน
ถามกระจก
หนูอยากรู้จริงๆเลยว่าคู่ชีวิตหนูคือใคร
เอ้ ย
หนูไม่อยากตามหาแล้วหนูเหนื่อย
เอ้ย
ใช่ประมาณนั้นแต่เอาถามถามจริงๆเอา
อ่ะ
จริง
เราต้องมีการยื่นเล็บมาเหมือนเวลาถามไปขอพระแม่รัศมีต้องแบบได้แบบไหนต้องแก้แบบไหน
คุยรู้เรื่องพอแต่ตอนนี้ คุยรู้เรื่องพอแค่นั้น แค่นั้นพอฮะไม่รีบไม่รีบแต่ไม่รีบไม่รีบไม่รีบ
แล้ว แล้วเราอ่ะเราคุยกับเขารู้เรื่องใช่ไหมถ้ามันมีจริงๆอ่ะ
ก็มันเลยยากได้ไง
เออ
เออไม่เป็นไรค่ะไม่รีบไม่รีบ
อาจจะมีเนื้อคู่เป็นนกก็ได้นะ
เออ
สุกรู
ว่าเอาไปถึงชอบนกจ้ะ
อ่ะโอปอโอปอถาม
ก็ว่าอยู่
ก็เหรอคะ
กระจกหนึ่งข้อ
จากที่ช่วงนี้ก็อยู่กับพี่ค่อนข้างบ่อยนะคะ ก็คงถามว่าแบบเมื่อไหร่พี่สาวจะมีแฟนสักทีหนึ่ง
ไอ้นาเสืออกหักอยู่เราต้องปลอบใจ
ไม่ใช่ ไม่หนูพูดอะไรอย่างงี้ไม่มีไม่มี ไม่มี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 
จริงเหรอ
กินแอปเปิ้ลกิน
ฮะ
แป๊บนึง
แอปเปิ้ล
ไม่มีไม่มี
กินแอปเปิ้ลกินแอปเปิ้ลเลย
ไม่
ประธานโทษนะพี่นัทจะเป็นผู้ที่กุมความลับคนอื่นไม่อยู่ค่ะ
ไม่ตอนแรกที่แนทพูดอย่างคนอื่นไม่นี่นะแต่พอเราลุกลุกลี้ลุกลนอ่ะ
เออ
เราอย่าเลิกลักดิ
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรมันเป็นแค่เหมือนละครเหมือนเล่นละครขายได้นะคะพวกเราสามารถเล่นเล่นละครด้วยกันได้
แต่ดูเหมือนจริงมากเลยนะละครอ่ะใช่
อ๋อเหรอ
เฮ้ยไม่นะไม่น่าเดือดดูเศร้าเลยอ่ะ
ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น
อย่าลืมหนูนะไม่มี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 
แววตาเศร้าเลยอ่ะ
แววตาเศร้า
หนูไม่อยากยิ้ม keep character
ตาถามอะไร
อ่ะเมื่อกี้มีคนมีความรักดูคนมีความรักต่อ
อยากขออะไรหรอ
เออ
ถามอะไรถามอะไร
ถามอะไรอ๋อถามว่าจะมีงานเยอะแค่ไหน
เออ
ฉีกฉีก
อยากมีงาน
เออ
เออแล้วชอบทำงาน
เออไอ้นาเสือเป็นไรทำไมต้องไปแบบ
เอาไปกินมา
เออ
เขาดีเขาดีดีจัง
รักรักพี่แนท
ฮะ
รักน้องแอนนาเสือ
อ๋อ
รักน้องโอปอ
ใช่ ฉันรักเธอเธอรักฉันเรารักกันเพราะพวกเราเป็นครอบครัว เอ็ม ยู ที
ไม่งั้นพี่ถามประเด็นเราแล้วกัน
ต้องขอโทษแทนพี่สื่อด้วยนะคะ
พี่เข้าเรื่องแล้วกัน เอ็ม ยู ในของ part พี พี เอ็น ที่เราแยกกันกับเรื่องรางวัลเพราะตอนนี้มันเป็นประเด็นอยู่ก็เลยถามว่าเราได้เงินรางวัลใช่ไหมตอนที่เราประกวดอ่ะ
อ้าวหนูไม่ได้อยู่กับมันดีเดียวกัน
อันนี้คนละ คนละยุคคนละยุค
คนละยุคคนละยุค
คนละยุคไงคนละคนละช่วงที่เราได้มา
ใช่
และในเออ
อ่ะของหนู
อาของน้องค่ะ
ของของตอนปีหนูก็คือได้เป็นระบบระเบียบเรียบร้อยค่ะจบเสร็จปุ๊บได้เงินปั๊บแล้วก็จบหมดสัญญาก็ได้เงินปั๊บเลย
อืม
ของหนูครบแล้วฮะ
ยังไม่ถึงเนาะ
อ๋อยังยัง
รีบรีบรีบของโอปอก็เหมือนพี่ตาลค่ะ
แม่ บีบมือด้วยบีบมือแอนนาด้วยเป็นห่วงเป็นห่วงปกติแอนนา
ไม่ไม่ไม่
ได้ ได้ ได้
ไม่ไม่ไม่ก็เผื่อเธอตอบคนสุดท้าย
อ๋อไม่เพราะว่าปีพี่แอนก่อนไง
อ่
ใช่ปีหนูก่อ
เออ
าใช่
นเออแต่เอาพี่แนท
เขาจบแล้ว
ใช่
กับพี่แนท
เขาจบไป
อาจจะไล่
ครบไหม
แล้ว
กันนะอันแนทก่อนแนทแนท
ใช่ ของแนทมันผ่านมาสิบปีแล้วได้ครบหมดแล้วค่ะ
ได้ได้ครบภายในหนึ่งปีหรือว่า
จริงๆอ่ะเหมือนกันที่เราได้รับเงินรางวัลใช่ไหมคะเราจะมีในสัญญาอยู่แล้วว่าอ่าครึ่งปีได้เท่าไหร่แล้วก็พอเราประกาศคนใหม่เราก็ได้ครบตามจำนวนค่ะในของแนทนะคะใช่แล้วก็ครบเรียบร้อยแล้วค่ะ
อืมแอนนา
ได้นานแล้ว
ของหนูครบแล้วค่ะ ก็ในสัญญามีการแบ่งเป็นงวด ปกติแบบไม่ได้จ่ายตุ้มหนึ่งค่ะ ก็ครบค่ะ
ใช่ค่ะของโอปอก็ยังไม่ครบเพราะว่ายังไม่ครบปีวาระนะคะอย่างที่
ตกใจ เฮ้ยโอปออย่าอยู่ไข่ใจสิลูก
ใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นก็คือปกติก็คือครบตำแหน่งที่เราแบบว่าถืออำลาอะไรเงี้ยค่ะก็จะเป็นช่วงที่แบบเขาแบ่งงวดเอาไว้แล้วก็จะครบตอนนั้นอะไรเงี้ยส่วนของโอปอก็ทุกอย่างเรียบร้อยเพราะว่าเรามีคนดูแลให้ทุกอย่าง
อืม
แปลว่าเป็นของโอปอคือเป็นไปตามสัญญาที่ได้เซ็น
ใช่ใช่ค่ะคือสัญญาเขาก็จะอุ๊ยไม่พูดดีกว่า เราไม่สามารถบอกได้เออ
คืออ่ะคือมันเป็นไปตามสัญญา
มันจะมีจัดระบบไว้อยู่แล้วค่ะ
เออ
นี่มันเขียนไว้ว่าต้องงวดไหน
ใช่ใช่แล้วของส่วนตัวของปอเองก็คือมีคนดูแลเรื่องระบบการเงินให้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราก็ไม่ได้แบบมีปัญหาอะไรตรงนี้
ซึ่งเราตกใจไหมอ่ะพอมันมีเรื่องนี้เกิดขึ้นมา เออใน
อืมก็ ไม่เพราะว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับเราด้วยหนึ่งแต่ว่าก็อานิดนึงเพราะว่ามันก็เป็นดราม่าเนอะแต่ว่ายังไงก็แบบคิดว่าเขาก็คงหาทางออกกันได้อะไรเงี้ยค่ะใช่
อืมจริงๆโอปอกดดันไหมด้วยความที่เขาจับตามองเราว่าปีนี้เราจะได้ขึ้นไป
คือไม่มีอะไรเกี่ยวกับหนูเลยแต่ว่าดราม่าลงที่หนูหมดรับจบที่โอปอเท่านั้น
เออมันเป็นยังไงบ้าง มันเป็นยังไงบ้างมันแบบอืม
ก็ไม่อะค่ะก็ไม่ไม่ได้อะไรก็ใช้ชีวิตรายวัน <laughs> ตอนนี้
ใช่
ทำงาน
ทำงานส่วนใหญ่ทำงานแล้วก็เลยไม่ได้มีเวลาแบบอย่างที่บอกว่าด้วยความที่เราทำงานทุกวันอะเราเลยมีคนที่เซตระบบทุกเรื่องให้เราอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นเรื่องเสื้อผ้าหน้าผมเรื่องการเงินเรื่องทุกอย่างอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็จะมีแบบคุณแม่ที่คอยดู
ดูแล
ข้างบนอีกทีหนึ่งเพราะฉะนั้นคือหนูก็คือใช้ชีวิตแบบตื่นเช้ามาทำงานแล้วก็นอนตื่นเช้าทำงานนอนใช่แบบนี้เลย
อย่างการจัดงานปีปีนี้จะได้เห็นทั้งสี่คนในงานเออไปเฉิดฉายไหมคะ
ไปเฉิดฉายไหมคะ
ก็ต้องรอดูค่ะต้องรอดูใช่จากทางผู้จัดงาน
อยากอยากถามว่าสองคนนะคะแอนนาเสือแล้วก็เป็นไงบ้างมาอยู่กับรุ่นพี่ทั้งสองคนเข้าแก๊งเขาแล้วเป็นยังไงบ้างคะอรรถรสมัน
เออไม่
แปลกๆอ่ะ
ไม่ใช่หลายคนหลายคนถามว่าตอนเป็นนางงามมาสวยมากแต่พอลงจากนางงามทำไม
อ้าวแล้วไม่ไม่ไม่สวยตรงไหน
ยังฟังไม่จบ เนี่ยน้ำตาเห็นไหม ตอนเป็นนางงามสวยมากแต่พอลงจากเวทีทำไมขายขำกันทุกคนอ่ะ
ไม่ขำนะคะ
อะไรนะ
ขายสวยตลอดเวลา
เราไปดูใน YouTube ไว้ว่าเราหยุดขำเมื่อไหร่ จริงๆคือมันเป็นยังไงพอมองพอมองลงทุกคนทุกคนขำหมดเลยอ่ะ
ไม่หนูขายพยายามขายสวยแล้ว เราพยายามแล้วจริง ๆ
อ่า
แต่ในเราก็ต้องยอมรับว่าทุกๆวันนี้นวัตกรรมทางการแพทย์มันเยอะ เพราะฉะนั้นเราขายไม่ไหวมันมีคนสวยขึ้นมาเยอะมาก มีแบบนางงามหน้าใหม่
ถูก
เราก็ต้องเอาอย่างอื่น
เราก็หน้าใหม่ตลอด
เราก็หน้าใหม่ตลอดพี่เขาบอกอ่ะเราก็ต้องเอาอย่างอื่นเข้ามาใช่
ใช่
แต่ว่าอย่างที่บอกค่ะความตลกของเราแบบ มันมันเป็นความที่
มันธรรมชาติคือมันมีมันมาจาก
เรา
inner
ค่ะ
เออหรือมันเป็นตัว
คือหนูแบบ
นั่นแหละ
ตน
หนูพูดว่าหนูว่ามันชัดแล้วตั้งแต่อยากเป็นสโนไวท์แล้วไม่ได้เป็นอ่ะมันชัดแล้ว
เออแล้วโอปอเป็นไงบ้างเราดูเหมือนโดนกลืนไปจนแบบต้องขำหมายถึงว่าอยู่กับพี่พี่รู้สึกว่าเออ
มันชัดแล้ว คือจะบอกว่าอันเนี้ยเป็นตัวอย่างที่ดีมากนะคะทุกคน
อ๋อ เยาวชนดูอยู่นะ
เป็นตัวอย่างที่ดีมากในการแบบว่า put yourself in the right place นะคะ ไปเลือกสังคมที่ดีแล้วเราก็จะแบบว่าเป็นแบบนั้น อะไรนะคบบัณฑิตบัณฑิตพาไปหาผล
ทำไมไง
คบคนพาลคนพาลพาไปหาผิดคบบัณฑิตบัณฑิตพาไปหาผล
เราคบบัณฑิตไง
ทำไมเออ
ไม่งั้นโอปอให้รีวิวแต่ละคน คนไหนเอาแบบอย่างเงี้ยอย่างที่น้ำตาลอย่างเงี้ย
พี่น้ำตาลเป็นยังไงบ้าง
เออแล้วที่เรารู้สึกว่าดึงมาแล้วเออ
พี่ตานี่ก็จะเป็นสายลุย สายลุย บางทีแบบว่าเราเราเจอพี่ตาเราก็จะเบรกแทนเราก็จะเบรกไปเลยเอียดเลยเพราะพี่เขาลุยมาเลยอะไรอย่างนี้
เออ
แล้วก็จะเป็นคนแบบว่าตลกแบบข้างในแบบเบาๆเบาๆ fierce ๆเลิศๆ
เดี๋ยวนะตลกเบาๆหรือน้ำตาลอ่ะ
แต่นี่ก็ขำไม่หยุดเลยนะ
ตลกคนอื่นไง
อ่า
ส่วนคนนี้นะคะ ตลกแรงๆ
อ่า
ตลก shot feel หรือว่าไง
ไม่ตลกน่ารักตลกน่ารักเขาเป็นเขาเป็นสายโกเป็นพี่สาวสายโก
อ่า แหม แก
เออ ก็เลยอย่างที่บอกว่าช่วงนี้อยู่ด้วยกันบ่อยก็ทุกคนก็น่าจะได้เห็นว่าว่าเกิดการเปลี่ยนแปลงในชีวิตไปยังไงบ้าง
ทำไมทำไมถึงอยู่ด้วยกันบ่อยอ่ะ
คือช่วงนี้พี่เขาต้องการกำลังใจเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ทำงานด้วยกันบ่อย
ทำงานด้วยกันบ่อยทำงานด้วยกัน
โอ้โหเล็บไม่ดี อ่ะแล้วอ่ะแล้วตามพี่นัทตามพี่นัท
เออพี่นัทเรียบร้อยสุดในกลุ่ม
ส่วนพี่แนทก็น่ารักเออพี่แนทก็เป็นแบบว่าพี่สาวคนโต
อ่า
แล้วก็เวลาจะคุยอะไรด้วยกันก็อ่ะต้องแปลหน่อยเพราะว่าชีจะติดอู้เหนือนะเจ้า
เออน่ารักน่ารัก
รับพากย์เสียงดิสนีย์เป็นภาคเหนือได้นะคะ
ไปเล่นกับเมือง ไปเล่นกับเมืองตลอดเวลา
เออ เป็นเรื่องถ่ายมาเสือล่าสุดกับซีรีส์
แป๊บนึงอันนี้เขาจะอะไร
อ๋ออ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
ล่าสุดซีรีส์
ครับ
กับ Club Friday
ที่จูบกัน
ครับ ว้าย
เฮ้ย
มันเป็นการแสดง มันเป็นการแสดงมันเป็นการแสดง
พี่ยังไม่ได้ถามว่าเป็นเรื่องจริงเลย
อ๋อ
แต่ประเด็นมันคือการแสดงลูก
ดีดีใจค่ะที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของ Club Friday ใช่
เราอะ อย่าเลิกลักดิ
ดีใจค่ะเพราะว่าเออหลังจากที่แอนนามงเสร็จแล้วกันก็ถือว่าเป็นผลงานชิ้นแบบชิ้นแรก ๆ เลยที่ทุกคนรอกัน เวลาถามว่าเมื่อไหร่จะได้แสดงหนัง เมื่อไหร่จะได้แสดงซีรีส์ตอนนี้ก็มีโอกาสแล้วนะคะ ก็ฝากทุกคนติดตามด้วยเนื้อเรื่องจริงเข้มข้นมากๆแต่จริงๆเป็นโปรเจกต์สั้นๆสี่ตอนแต่ว่าก็อยากให้ทุกคนติดตามมันสนุกมากจริง
อืมพี่ถามแบบชาวบ้านเลยจูบจริงไหมคะ
ๆโอ้ยโอ้โห อ๋อ
บ้านไงไม่ใช่นักข่าวแล้วอยากรู้
หนูหนูใช้
ชาวบ้านสี่
อ๋อใช้ซีจีค่ะ
ต้องดูต้องดูในซีรีส์
หนูใช้ ซี จี ค่ะ
เออ
หนูใช้ ซี จีเอาเลย
เก่งไหมคะเก่งไหมคะต้องจูบกับ
ก็ก็นิดนึงตอนแรกๆค่ะ แต่ว่าสุดท้ายมันคือการแสดงค่ะ
แอนนาเสือบอกเลยว่าไงรู้ไหมพี่แนท
เอาอีกแล้วอะไรอีกอะ
ไม่ก็คือว่าแอนนาเสือว่าเนี่ยพอหนูได้เล่นละครหนูได้ชิมซีลงซีรีส์ก็อยากให้ผู้จัดเดี๋ยวช่วย support น้องด้วยน้องก็อยากเล่นละครแล้วก็อยากเล่นซีรีส์ติดใจ
เออใช่ ใช่ชอบชอบเลยชอบเลย
เออ
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะสี่คนนี้รับด้วยกันได้
ชอบเล่นซีรีส์
แยกเรื่องก็พอค่ะ
แล้วไหนบอกแล้วไหนบอกว่า
ทำไม ทำไมเราเราคิดว่า
เป็นบัณฑิตไง
ยูนิค
คือถ้าเรื่องเดียวกันหนูบอกเลยถ่ายไม่เสร็จสามสิบปีก็ไม่เสร็จไม่มีทาง
อ่ะ
สั่งคัดสั่งคัดสั่งคัด
อันนี้กันสี่คนใครเป็นนางเอก
หนู
โห
อุ้ยเราอุ้ยเรา feel อันนี้ได้ป้าเรา feel คุณเรา feel คุณชายจุฑาเทพได้ป้า
แต่มันยากที่จะหาคุณชายตัวเท่าพวกเราเลย
จบละ
นี่เรื่องจริง ฮะ
ยูริ
ยูรีได้
เออได้
เฮ้ย
หล่อนอย่ามาแย่งคู่ฉัน
ลืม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 ห้ามห้ามทะเลาะกัน
ลืมลืม
เข้าใจหนูแล้วใช่ไหมคะพี่พี่
ตอนเนี้ยตอนเนี้ยคือโอปอทำให้เราดูแย่
ขอโทษนะพี่พี่ด้วยค่ะ
อ่ะยิ้มสวยถ่ายรูปค่ะ
ค่ะ โอเค
ยิ้มสวยถ่ายรูปตรง
แสงสว่างเพียงพอไหม ถ่ายรูปหนูหน้ามืด
ใช้เช็ดรูปเลยใช้ไฟไฟเอาไฟมาส่องหน้าน้ำตาลเฮ้ยหน้าแนท
ถอยหลัง แสงถึงไหม
จบแล้ว เฮ้ยสวัสดีคุณอ้อมแล้วดูหน้าเขาถ่ายแบบตรงตรงนี้ค่ะตรงนี้ก็มีความสุขเอ้ยมีความสุข
กล้องบนกล้องบนกล้องบนยกมือนะคะกล้องบนค่ะกล้องบนค่ะพี่แนทพี่แนทกล้องบน